และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยพบผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ โอ้โห อัปเดตกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ มาวันนี้ก็มีอัปเดตอีกแล้วนั่นเองถึงได้มากันนะวันนี้มาช่วยน้องตีมังกรนะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Ragnarok M Classic ประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟอีกแล้ว คนใน Discord ผมอะถามทุกวันว่าแนวกล่องมีไหมพี่ มันจะไปมีได้ยังไงล่ะ ถ้ามันยังปิดเซิร์ฟอยู่แบบนี้ เวลาปิดเซิร์ฟเปิดทีแนวกล่องหายอีกนะครับ ก็ต้องรอกันไปนะครับอ่ะมาดูกันซิปิดเซิร์ฟทำไมนะ เห็นว่ามีอัปเดตเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe กันไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามช่วยกันดูแล commu แลกกันเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆหวังว่าจะมีแนวกล่องให้สักทีนะ เพราะว่ามัน โหรอมานานแล้วเนี่ยไม่มาสักทีนะครับอ่ะมาดูกันสิเริ่มมานะครับ Adventure ที่รักนะครับ รักจริงเปล่าทีมงาน เขาก็บอกประกาศปิดเวลาตี 4นั่นแหละปิดแล้วเดี๋ยวจะแจกของสมน้ำหน้าคุณเพิ่มอีกประมาณ3อย่างนะครับ ก็ไปดูกันเอานะว่ามีของอะไรบ้างก็ตามที่ได้เห็นเนี่ยครับ ทุกคนโอ้โห เรือเกลือดีจริง ๆ นะครับ ก็ เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามาไม่ล้นกันหมดแล้วมั้งนะ ต่อมานะครับก็จะมีการอัปเดตเนื้อหา เพิ่มประสิทธิภาพคำอธิบายของการ์ด Golden T-Bug จากก่อนและหลังอัปเกรด และเขาบอกว่าจะลด status ของมังกรยักษ์กาลเวลาในกิจกรรมมังกรทำลายโลกจำนวนมาก และลบเอฟเฟกต์หวาดกลัวของมังกรคำราม พูดง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้า Facebook ไว้ มัน nerf หลายอย่างไม่ใช่แค่ อันนี้คือแค่เริ่มต้น ทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ มีคนบ่นว่ากิจกรรมนี้มันยาก ทีมงานก็เลยจัดให้ยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน เขาบอกว่า ก็จะมีแก้ประดับบางอันหายไปนะครับ แล้วก็ bug นู่นนั่นนี่อาหาร KFC กินทำแล้วใหม่มานะครับ skill master snipe bug ขนาดจอผิดปกติ อันนี้ ส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันปิดเซิร์ฟแน่ๆล่ะ ไม่ได้มีแค่ส่งอะไรกันดู ต่อนะครับ Ragnarok M Classic เปิดมา ประกาศใหญ่เลย ปรับปรุงการเล่นทะเลสาบอเวจี ขอบคุณนักผจญภัยทุกท่านนะครับ มีการปรับปรุงดังนี้
ใกล้ชิดสำหรับปัญหาที่พบในเวอร์ชันปัจจุบันทางเราขออภัยมาณที่นี้และกับ
แม่งใช้ AI อีกแล้ว เอาจริงจ้างผมไปพูดอธิบายภาษาไทยได้นะทีมงานนะ ดีกว่าใช้ AI มันดูไม่ดีเนี่ย
ตั้งแต่เปิดเฟสแรกของทะเลสาบเรจีเราได้
ผมไม่ฟังเสียงดีกว่าเดี๋ยวผมพากทับให้ เขาก็บอกว่ามันมี รับ feedback มาตลอดตั้งแต่ไอกิจกรรม phase แรกของไอแบบมังกรมาเนี่ย ก็มีคนบ่นเยอะเรื่องมันยาก quest มันยากตีกล่องไม่ค่อยไหว มอนมันโหดนะครับหรือเรียกว่าการรับรางวัลจากแคมป์ monster ก็เลยจะปรับปรุงให้ เขาบอกว่าเขาได้รับฟังข้อเสนอแนะจากผู้เล่นทุกคนด้วยนะครับก็เนี่ย เวลาตีไปเนี่ยมันยากตีไม่ตายสักทีใช้เวลานานเหนื่อย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มระบบส่งพันธมิตร ไปหาแล้วก็ ทำให้เก็บกล่องให้นั่นเองนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บกัน คือให้มันชิลขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยเขาบอกว่า เดี๋ยวชื่อเสียงเวลาที่เราทำ quest รายวันของแบบมังกรนะ quest รายวันคืออะไรก็คือไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม space time ทั้งหลายเนี่ย quest ไอ้เวลาที่เราไปรับใน เมืองมังกรนะ quest เนี่ยแหละ คือ quest ผจญภัยเลเวล4แล้วใช้เซนี่จ่ายเงินเพื่อเก็บกล่องให้เราเลย จ่ายเงินเลยซึ่งตอนนี้ผมเลเวลอะไร11นะเวลาลงคลิปเลเวล11โอ้ยเลเวล4มันเล่นแค่ไม่กี่เท่าไหร่ก็ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สบายบือเลยนะครับสบายบือเลยก็ ไอ้ที่ยากผมว่าน่าจะเป็นอันนี้นะเนี่ยผมมาสาธิตที่ดูเนี่ยไอเนี่ยโอ้โหดูมันระเบิดกันชิบหายวายวอดหมดเนี่ยแหละผมว่าไอเนี่ยยาก โซโล่ตีกันลำบากอยู่ไอ้บอส map ตรง 3,000 เนี่ย ก็ไม่รู้มีพูดถึงมาดูก่อนก็แก้ไปนะครับเรื่องเก็บกล่องเนี่ยเห็นไหม คือเสียงก็จะเพิ่มอะไรเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวเสียเงินเอานะครับ และมีการปรับปรุงทำความสำเร็จอันนี้ ปรับปรุง quest นะครับให้ quest เนี่ย มันง่ายขึ้นนะครับมันอะไรที่มันยากเกินไปต้องเปิด bot เปิด macro ตีทิ้งไว้เนี่ย ทีมงานก็จะจัดให้นั่นเองนะจะลดเงื่อนไขต่างๆทำให้ทำ quest ได้ง่ายขึ้น ก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ปรับปรุงภารกิจประจำวัน quest วันเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละนี่ไอ้ตรงนี้คือ quest ที่เอาไปเก็บชื่อเสียง ไอ้ภารกิจการ์ดปีกน้ำเงินตรงนี้เนี่ย ซึ่งปกติแล้วกด skip อะกดหาผู้ช่วยมาช่วยเนี่ยกว่าจะเสร็จหมดทั้งหมดเนี่ยเลเวล11ผมก็ได้แล้วนะครับเขาก็เลยลดลงมานะครับ11มันคงจะยากเกินไปผู้เล่นใหม่ก็ไม่ไหว ก็เลยเดี๋ยวจะลดลงมาปรับปรุงเลยนะครับ ระดับ6ปรับลดลงมา จะได้แบบว่าซื้อแล้วก็ เอาไปทำนู่นทำนี่ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลากับเกมนานเกินไป และก็แม่งมีปรับอีกไอ้ 3,000 ที่ผมตีอยู่เนี่ย ก็จะสามารถส่งพันธมิตรไปช่วยได้นั่นเองแต่ประเด็นหลักเนี่ยผมรู้นะว่าเนี่ยมันดี ก็จะสามารถส่งพันธมิตรไปช่วยแล้วก็กดไปเรื่อยๆในอนาคตเมื่อเปิดเฟส2เนี่ยจะรวมเป็น 1,200 ในการช่วยเราต่อวันแต่ประเด็นไม่ได้ติดตรงนั้นตี auto มันก็ครบ 3,000 แล้วแต่ไอ้บอสตัวเนี้ยตีกันไม่ไหวนะครับ อาจจะไอ้แนวผมเนี่ยมันยังโอเคมันลุมมารุมมาตุ้มกันอย่างเงี้ย มันไหว แต่ถ้าแนวไม่มีคนขึ้นมานะก็โอ้โหเคยตีกันเปล่า บอสแม่งบึ้มทีเดียวตายเนี่ยผมตายอีกแล้วแต่มันมีคนมามั่วพีทมาชุบมั่วๆมันก็ผ่าน ถูกไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมันผ่านดูแล้วคนมันมาลุมแบบนี้มันผ่านอยู่แล้วนะครับนี่ขนาดว่าผมยังลุกมาไม่ทันบัฟผมตายอีกแล้วนะครับ ก็มีคนมาช่วยกันลุมอย่างเงี้ยอันนี้ง่ายเนี่ย ซึ่งผมได้ของขายได้เป็นล้านนะจากอันเนี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอมันตายก่อน ให้มัน drop ลงมาก่อน ตายปุ๊บอันนี้ไม่ drop อะไรแต่บางทีมัน drop ที่ up skill แบบขายได้ผมก็ไปขาย เพราะฉะนั้นมันสำคัญอยู่แต่มันไม่ได้พูดนะครับไอ้ที่ตีเฉยๆมันไม่ยากอยู่แล้วแจมแจมกันเอาเนี่ย ก็จะปรับปรุงตามนี้แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตมันจะยิ่งง่ายขึ้นเขาบอกแล้วก็เรื่องของการแลกเอาคะแนนชื่อเสียงไปแลก material ตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้สามารถ เนี่ยคะแนนชื่อเสียงไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ก็คือพูดง่ายๆคือมันทำให้ทำ quest ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามีคนบ่นว่ามันยากก็เลยมาขอปรับปรุงแก้ไขไม่รู้ถูกใจเปล่าสำหรับผมนะถูกใจที่มีทางเลือกให้เสียเงินแบบคนไม่มีเวลาแต่ถ้ามีเวลาไปตีเองอันนี้โอเคแต่ไอเนี่ยไอบอสตัวเนี้ยไม่พูดถึงเลย ก็ยากอยู่เหมือนกันสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายเติมน้อยสายฟรี เอาละแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของมังกรวันอาทิตย์เขาเรียกว่า Dragon Apocalypse หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าโอ้โคตรด่ากันโคตรเยอะก็มาดูแล้วกันนะครับหลักๆเลยเสียงตอบรับจากนักผจญภัยอย่างล้นหลามที่เขาบอกมาเนี่ยน่าจะเป็นเสียงด่าจากนักผจญภัยอย่างล้นหลามนะครับหลักๆเลยเขาจะลดความแข็งแกร่งของบอสหมายถึงว่าบอสจะตีเบาลงด้วยทำให้สามารถฆ่าบอสได้ง่ายแล้วก็พอมันฆ่าบอสได้ง่ายเนี่ยเขาก็เลยปรับระบบหลายอย่าง ระบบกล่องสมบัติเนี่ยก็จะสะดวกมากนะครับระบบแผนที่ปรับปรุงคือขยายระยะเวลาที่กล่องมัน spawn ขึ้นมา กล่องมัน spawn ขึ้นมาจะเก็บง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีพวกเนี้ย ตอนหลังเนี่ยเก็บกล่องสมบัติแล้วจะเก็บกล่องอื่นๆให้อัตโนมัติคือเก็บแค่กล่องแรกอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวออกมาจริงจะเป็นยังไงเห็นไหมกล่องมันค้างไว้ตลอดคือเก็บกล่องแรกแล้วกล่องอื่นๆเดี๋ยวมันจะเก็บให้นะครับ ก็ถือซะว่าเผื่อไม่ว่างเล่นอยู่ที่ทำงานกดเก็บแล้วก็พอนะครับเห็นปะตัวละครเสียชีวิตกล่องสมบัติก็จะยังไม่หายไปนั่นเองนะครับนี่แล้วก็มีการปรับรางวัลนะมีปรับรางวัลทุกคนในทีมจะได้กล่องรางวัล MVP นะครับเป็นรางวัลทีมและถ้าก่อนหน้านี้แม่งโคตรทุเรศบอสแม่งฆ่ายากมากแต่พอฆ่าได้เสร็จ MVP ได้แค่คนฆ่าคนเดียวนึกออกปะอันเนี้ยต่อไปเนี่ยก็จะได้ทั้งทีมซึ่ง ถูกต้อง ไม่งั้นพีทแม่งทำไงวะทีมงานถูกปะคนได้มีแค่คนตีคนเดียวพีทอดมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้รับกล่องตื่นตัวอะไรคูปองเคลียร์อะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็คือแบบเขาจะเพิ่มรอบมังกรเนี่ยเป็น40ด้วยนะครับ จาก24รอบเป็น40รอบก็คือเพิ่มระยะเวลาแบบนี้ปรับจากบ่าย2ถึง2ทุ่มเป็นบ่าย2ถึง4ถึงเที่ยงคืนนะครับก็น่าจะโอเคกันหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับทุกคนว่าชอบไหมนะครับปรับปรุงแบบนี้